สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับช่อง Changgrean กันอีกแล้วแหววันนี้จะมาเล่น Wolvesville นะครับ มันออกเสียงยังไงวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาง่ายเรียกว่า Wolf Online นั่นแหละ วันนี้จะมาเล่นโหมดปัญหาสองเท่ากันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่แม่เขาก็รักกันนะนี่เฮ้งั้นก็เราก็เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ช่วงนี้ยิ่งหกอักหกอักหักอกอยู่ โอ้ยโรเมียนเลซอรี่เลขเจ็ดนะครับ ชื่อผมนี่ได้มาจากเกม Loomian Legacy นะครับ ผมเคยทำคลิปอยู่ก็ไปหาดูกันได้ เออทำไมเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็อยากตั้งอ่ะ <laughs> คิดไม่ออก อ่ะลองดูซิว่าเราจะได้บทอะไร แม้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยเนาะ ช่อง Changgrean channel มันขี้เกียจนะครับ อ๋อแล้วได้บทนักบวชนะ สามารถสาดน้ำมนต์ใส่คนอื่นได้นะครับ คลิปล่าสุดก็จะเป็น บี เอฟ ดี ไอ นะ ก็นั่นแหละ กว่าจะทำเสร็จก็นานอยู่ คือจริงๆมันแป๊บเดียวเองแหละ แต่คุณผู้ชมจะทำจะทำมันก็มีแต่เสียงรบกวนเนาะ พอจะทำจะทำอ่ะไม่มีเสียงรบกวนแล้วก็ขี้เกียจนะครับ โอเคเรามาดูบทนักบวชกันดีกว่า อันนี้คือเราเป็นคู่รักกับเออหมาป่าความมืดนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมนักบวชเป็นคู่รักกับหมาป่ามันคือเรื่องอะไรกันนะครับเนี่ยแชวงเออ ก็ไม่เข้าใจกันนะครับ <laughs> เกมนี้หามาถูกต้องโอ้แล้วหมาป่าความมืดก็คือแบบช่ำชองด้วยนะ แบบโลโก้สีทองด้วย นักบวชคือมันสามารถสาดหมาป่าตายได้นะครับ แต่ถ้าไปสาดชาวบ้านหรือว่าสาดบทอื่นเนี่ยมันจะตายเองนะครับ นักบวชนะ ตอนนี้คือคุณยายขี้โมโหถูกจิ้มตาย ซึ่งเป็นคู่รักกับนายพรานนะครับ หกแย่ผู้เล่นคนนี้ในกลุ่ม <laughs> มนุษย์หมาป่า มันเอางี้เลยเหรอพี่ เออแล้ว Werewolf มาอัปเดตระบบใหม่นะครับ คือเวลาเราพิมพ์ใหม่มันจะเด้งขึ้นตัวด้วยเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานด้วยนะ อ่า มีแต่คนหน้าตารับไม่ได้ เอาแล้วเราไม่หล่อเหรอ เอาไม่เราพิมพ์ไม่ได้ เราหล่อจะตาย แต่เราผมว่าผมแต่งตัวเหมือนผู้หญิงไปนิดนึงนะครับ <laughs> ก็แบบอยากไว้ผมยาวอ่ะ พอดีไว้ผมสั้นแล้วแบบกลัวโดนตบเกลียนนะ ตอนนี้หมาป่าแห่งความมืดเพื่อนรักนะครับ ทำให้ <laughs> อะไรล่ะโหวตหายไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาวางแผนอะไรกันอยู่นะ ผมอยากสาดคู่รักตัวเองได้ไหมเนี่ย อยากแพ้ ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้คือเขาหวดแฟนอยู่นะพกแฟนเล่าหกบทใครสิบสามนะสี่สามสเคบทคนหนึ่งดิ มันส่งอะไรนะ มันบอกว่าหกลายใช่ไหม หกลาย สี่ไม่เท่ากับสิบสามอ๋อ สี่ดีสิบสามเลย สรุปคือสิบสามตายครับเป็นฆาตกรนะ ซึ่งสิบสามรักกับ สามหรือเปล่าใช่ไหม เป็นหมาเวทนะ ตอนนี้ผมก็เออเอออะไรยังไม่ได้โหวตใครนะครับ แล้วก็รอคืนนี้จบไปนะ เช้านี้ชี้แนะห้าไม่เท่ากับแปดนะครับ เจ็ดผู้เล่นคนนี้คือกลุ่มกลุ่มชาวบ้าน โอ้ย มันก็ถูกแหละ แต่คือแบบผมมันมันต้องพิมพ์อย่างนั้นด้วย <laughs> ดี ปลดประจำการและคืนนี้ ถามล้างได้คู่ล้าง ปงปงปง ล้าง ไม่ได้ต้องบอกคู่ก็ไม่ต้องบอกคู่ก็ได้มั้ง ถ้ายังอยากสืบคนนี้เดี๋ยวยิงหกดีอย่าเอาหกจ้าระวังตายอย่าอย่าอย่า เราสาดหกดีไหมเอ่ย ใครบอกว่าหกแฟนผมมะ หนึ่งแล้วหนึ่งบทอะไรอะมันไม่รู้ แต่คือเขาไม่ให้ยิงตอนนี้คือผมสมองเบลอมากนะครับแต่ก็คลิปก็อยากลงนะ ก็จะมาลงให้ <laughs> โอ้มันหายไปช่วงนึงครับ เซิร์ฟดิพี่ บวชหก ค่อยให้สอสอชุบเออไป สิบหกชมเราไหม สิบหกชมเราไหม ไม่สนหนึ่ง ตอนนี้คือกำลังสงครามโลกครับ เดี๋ยวไรตลก ใจดำ เดี๋ยวยิงแปดเอาเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงนั่นแหละ รักนะหกเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยงงมาละ ปอง เดี๋ยวก็ให้สอสอชุบเนาะ อันนี้ก็ไม่อะไรนะ แล้วก็เป็นพรีสนะครับนี่นักบวช เราก็รอนะ ขอตัดนะครับ ตอนนี้นะครับสสกับบริการตายนะแล้วก็นักสืบถูกชุบมาแล้วพอดีเป๊ะเลยสิบผู้เล่นคนนี้คือหนึ่งในกลุ่มมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าโอ้ชิบหายแล้วคู่รักเราซะด้วย โอ้ย เราก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกนะ <laughs> ก็เป็นนักบวชเนี่ยเนาะก็ต้องไปบวชก่อนนะโกนหัว เออนักบวชทำไมไว้ผมยาวแปลกๆนะนักบวชนอกรีตนะ <laughs> โอ้ยฟรีเนมมาจากไหนวะเออ ขอบคุณนะหนึ่งสมน้ำหน้าอีกมีทีนะไม่ต้องมีแต่คนดีๆตาย วางเป้าแปดไว้นะ มัน จะพูดได้เลี่ยหู <laughs> เลี่ยหู อาเลียเลียเลี่ยฮอหูหูหูเลี่ยหูมาก ห้าบทอะไรนะสองไอ โดนแน่ ห้าดีเห็นว่าคู่ลาง อ่ะก็รอดูนะครับ เอาสู่ช่วงโหวต นี้ ไหนไหนสี่ไหนไหนสิบเราจะตายแล้ว เราขอ ให้นายน่ะตายด้วยน้ำมือเราเถอะนะสิบ เราไม่อยากให้นายโดนบูชายันฉะนั้นเอาออฟหนีเราเฉย อย่าออฟหนีโอ้มันลาดลาดคู่รักไม่ได้โอ้ยเศร้า โอ้บาย <laughs> โอ้ยเกลียดเธอยิ่งนักมาหลอกฉัน ตอนนี้สิบได้ตายลงเราก็ตายลงนะครับเพราะเราเป็นคู่รักเขาแม่รักเธอฉันขอตายดีกว่า ตายด้วยเลยสิบออกหนีเราเลยนะโอ้ยอยากล่าสิบแบบแบบเท่ๆอะคุณผู้ชม คืออย่างนั้นนะแบบไหนๆจะตายใช่ไหมไหนๆก็จะโดนบูชันยาบูบูชันยาบูชายันตายแล้วก็แบบขอราดสิบตายเลยละกันอย่างเงี้ยโอ้โหโอเคก็ไม่เป็นไรคือแบบเราอาจจะล่าไม่ลงไงเรารักเขาไงเออนะครับเออโอเคตาต่อไปมาอ๋อคราวนี้เป็นนักล่าหัวนะครับซึ่งในโหมดนี้ผมว่านักล่าหัวยังไงก็มีโอกาสชนะสูงนะเราเริ่มเกมได้กำหนดเป้าหมายก็คือเราเป้าหมายตายครับมีโอกาสที่คนตายเยอะมากเราเป็นคู่กับผู้ถูกสาปนะครับเราล่าหัวหนึ่งนะโอเคนะครับคราวนี้มี cutscene ของนักล่าหัวด้วยโอ้โหผู้ถูกสาปเรานี่เป็นหมาป่าของแท้แล้วเนี่ย <laughs> คุณคือชาวบ้านธรรมดานี่ก็คือขอขออธิบายบทนะครับนักล่าหัวเวลาเราแบบเวลาเราโกหกคนอื่นให้รุมโหวตคนที่แบบมีป้ายเนี่ยเราก็จะชนะนะครับซึ่งตัวที่นักล่าหัวล่าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแต่ชาวบ้านนะมันจะไม่ใช่เป็นบทที่แบบไปฆ่าคนอื่นได้นะครับซึ่งมันก็งี้แหละนะต่อมาก็ผู้ถูกสาปนะครับก็คือสามารถโดนหมาป่ากัดแล้วก็กลายเป็นหมาป่าได้ตอนนี้ใครตายบ้างนักสืบบริการตายแล้วก็ซอโอ้โหตายได้น่าเกลียดมากคุณผู้ชมแล้วคือหนึ่งเป็นลางด้วยนะคือแบบโกหกให้โหวตหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับแล้วคือตอนนี้ผมรอให้สิบห้าโดนเออโดนสาปเป็นหมาใช่ไหมแล้วถ้าแบบหมาชนะเราก็อาจจะชนะเอ้าไม่ใช่สิมันมันทำงานยังไงนะไอ้คู่รักเนี่ยคนในคนนี้ควรจะหาพวกเราจะหรือควรจะตายโอ้ไม่น่าใช่นะเป็นอย่างนั้นไม่น่าได้นะถ้าแบบหมาป่าชนะเราชนะด้วยไม่ใช่นะต้องให้หมาป่าตายให้หมดนะโอ้ผมก็ <laughs> เริ่มจำไม่ได้แล้วนะว่าคู่รักนี่มันเล่นยังไงสิบสามดีหวานจ๋อยวนเงียบเงียบอามาอาเตียผมก็ไม่รู้จะพิมพ์อะไรนะครับผมก็นั่งอืดอยู่นี้แหละนะเฮ้ยเคลมเนี่ยเคลมล่าเลยแล้วกันเคลมล่าล่าล่าหนึ่งเคมเคมไปก่อนนะครับผมว่าผมไม่ค่อยถนัดบทแบบนี้เท่าไหร่คือผมไม่ถนัดสักบทหรอกครับผมกากเอาง่ายๆนะน้อง Changgrean channel มาเพื่อเกียร์นะครับไม่ได้มาเพื่อเล่นเกมเก่งเออ <laughs> เราจะให้ดอกไม้ทุกคนเอ้ยแต่เราให้ชุดที่รักก่อนเลยนี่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 ชุดที่รักเนี่ยแนบแนบแนบความ จง ให้เรียบร้อยนะสิบห้า <laughs> I love you แต่เขาหลายใจไงก็ให้ดอกไม้ทุกคนเลยโอ้ยแล้วคืนนี้ก็มันมีอะไรทำตอนนี้หรอกกลับไปนอนซะก็ขออนุญาตตัดอีกรอบไป ตอนนี้นะครับมีมันชื่อบทอะไรวะเนี่ย นักธนูเหรอ
No.
นักแม่นปืนนะครับแม่นปืนยังไงยังไงก็ธนูไม่ก็คอสโบอะไรนี่แหละผมสามารถเลือกผู้เล่นที่วางเป้าหมายได้เออผมจำบทมันไม่ได้หรอกครับ แล้วผมโดนคุณยายขี้โมโหใบนะครับ แล้วคุณยายขี้โมโหก็ตายไปแล้วด้วยสมหน้าโอ้ย หนึ่งบอกสิบห้าดีแน่นอนอ้อเจอกันเจอแต่คนดีผมเป็นชาวบ้านความสามารถสูงนะครับเอ๊ สิบห้าเขาเป็นชาวบ้านความสามารถสูงนะ อืมความสามารถสูง <laughs> พูดถูกสาบเพิร์เสร็จเนี่ยอาแปะเหรอ โอ้ย จะบ้าตาย แล้วความสาม ชาวบ้านความสามารถสูง สามารถสามารถเป็นหมาป่าแล้วไปไล่กัดคนได้เนี่ยสูงไงสูงมาก ใช่แล้วหรือ ไม่ใช่หรือธรรมดาหรือด้วยว่าเป็นคงจริงนี่ สำเนียงเขาไงนะ บทเขาได้นะครับสิบห้า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำมากนะเพราะว่าเราโดนย้ายใบนะไปกวนตีนเขาก็ไม่ได้อืมต่อให้ไม่ใบผมก็ไม่รู้จะกวนตีนอะไรแล้วตอนนี้สมองตันมากเอ้ย เอาแล้วใครโหวตสิบห้าผมมา เอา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  เอา <laughs> งง มีล่า ก็หาเคมไปตั้งแต่ต้นเรื่องนะเนี่ย เอาหรือว่าเราไม่ได้เคมวะ เราเคมไปแล้วไม่ใช่เหรอ เคมแล้ว เงี้ยว ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำหรอกกลับไปนอนซะ ตอนนี้ใครตายเอ่ยมีหมาป่ายังรู้กับหมาป่าจ่าฝูงตายนะครับสวยงามหรือเปล่าเนาะ ว่าบอกแล้ว ข้าน้อยเคลมล่านะขอรับ ข้าน้อยขอเคมล่าอีกทีอ่ะข้าน้อย ข้าน้อยขอเคมเคมล่า ขอเคม อีกทีนะขอรับ แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอากำลังพิมพ์เลย <laughs> กำลังเบียวเลยเกิดอะไรขึ้น เออนักบวชพลีสได้สาดน้ำมนต์ใส่สิบสามเป็นลูกหมาป่าและฆ่าเขาและมาล้างแค้นนักบวชนี่แหละอ่าจากนั้นเจ็ดฆาตกรต่อเนื่องสูญเสียความรักและผู้มีลางสูญเสียความรักแล้วก็หมาหมด กำลังเบียวเลย โอ้ยตายละ จะชนะก็ชนะง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เอาชนะชนะบ้านชนะ เอออ๋อ เราเป็นนักล่าอยู่นี่หว่าเอาแล้วลางตาย <laughs> กำลังเบียวเลย โอ้ยแล้วลางตายแล้วทำไมเราไม่ได้อันเนี้ย ทำไมเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นชาวบ้านนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ถ้าไม่ชอบก็กด dislike นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะ เออถ้าไม่ชอบจริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะครับ ขอร้องเถอะอย่ากดเลยนะ ขอร้องอย่ากด dislike เลยนะ เออ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อเสนออะไรก็คอมเมนต์ออกคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค ก็จบแล้ว บ๊ายบาย เย้ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ แล้วก็ April Fool ผมก็ไม่ทำคลิปหรอกครับ ขี้เกียจนะ เจอกันนะครับ คลิปหน้า อาทิตย์หน้านะครับ ถามว่าจะมาจริงไหมไม่มาหรอกครับ <laughs> มาอยู่แล้วต้องมาครับ คราวนี้จะพยายามลงคลิปแล้วนะ ไปละ บ๊ายบาย